ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม กรณีที่กลับเข้ามามาตรา สามสิบสาม ใหม่ สามารถกลับไปรับสิทธิ์สงเคราะห์บุตรได้หรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฉะนั้นใครลาออกนะครับ ก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะครับ ว่าเราลาออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เรามีงานที่ใหม่หรือยังนะครับ หรือเรามีเส้นทางที่เราจะไปหรือยังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจก็ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัวนะครับ การตัดสินใจลาออกมาอาจจะไม่ใช่ทางที่ที่ดีอย่างที่เราคิดต้องพิจารณาให้ดี สิทธิลูกจ้างในกรณีลาออกจากงานนะครับ กรณีลาออกจากงานหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกำหนดระยะเวลานะครับ จะได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานปีละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ในอัตราร้อยละ สามสิบ ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำนะครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดเกิน เอ่อ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวอย่างเช่นผู้ประกันตนอย่างเราๆอาจจะมีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ หนึ่งหมื่น บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้รับเงินชดเชยนะครับ เดือนละ สามพัน เป็นเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ โดยประมาณนะ เพราะ สาม เดือนมัน เก้าสิบ วันพอดี แต่ถ้าท่านใดนะครับ เกิดโชคร้ายนะครับ ถูก เอ่อ ถูกเลิกจ้างนะครับ ถูกเลิกจ้างนะครับ ถูกเลิกจ้างก็ ถูกเลิกจ้างนะครับ จะได้ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านใดถูกเลิกจ้างให้ออกจากงาน ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลาออกเองได้ สามสิบ ถูกเลิกจ้างได้ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เมื่อเราสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างหรือถูก ลาออกเองนะครับ เราก็สามารถใช้สิทธิประกันสังคมต่อได้อีก หก เดือนนะครับ โดยสิทธิประโยชน์ที่จะต่อได้อีก หก เดือน โดยไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นก็คือกรณีเจ็บป่วย ประสบอันตราย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ และก็กรณีเสียชีวิตนะครับ ใช้ได้ต่อนะครับ นะครับ โอเค ท่านใดนะครับที่ ลาออกจากงานแล้วก็ยื่นนะครับ ยื่น ข้อมูลนะครับ ว่างงานแล้วนะ สามารถที่จะเข้าไปตรวจเช็คนะครับ การใช้สิทธิประโยชน์นะครับ ว่าเราได้เงินว่างงานเข้าหรือยังนะครับ ตรวจเช็คได้ที่นี่เลยนะครับ เข้าไปประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนเนี่ยนะครับ อันนี้ของผมเองนะนะครับ ว่างงานเห็นไหม ผมก็ได้มาแล้ว ว่างงาน สี่พันห้าสิบ บาทนะครับ มีวันที่แจ้ง มีวันที่จ่ายเงินโดยเฉพาะนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน Channel ASUNGHA REVIEW นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ